ขนมหวาน ขนม มากินขนม สาคูกะทิสด น่าอร่อยนะ มาเด้อ มาวันนี้กินขนมกัน ขนมหวาน ขนม มากินขนม สาคูกะทิสด น่าอร่อยนะ มาเด้อ มากินขนม สาคูกะทิสด น่าอร่อยนะ มาเด้อ มาวันนี้กินขนมกัน สาคูกะทิสด มาครับทุกคน